โบกหนึ่งละหูสันทองลองโบกสองละหูสันจีดีโบกสามเห็นหมูตะแมงมีโบกสี่โบกห้าเห็นปลานึกว่าเมีย
ว่าแล้วก็ยกบัดนี้
กินเราหนาเวทีมันเสียมารยาทมันดูบ่ดีบ่งามมือนี้ต้องให้เกียรติเจ้าภาพ
เพราะฉะนั้นแล้ว หันหลังกิน
เพราะฉะนั้นหันหลังสิแตกแดกปวดหนากวาง <laughs> บ่ซื้อ ว่ายมือกวางเบื้องแม่นะเด้อ โอ้ย มือกวางแม่ไม่ยังหมอยคือหยุงเนี่ย รถอ่านกินง่ายแม่มึง
โบกหนึ่งผ่านไปโบกสองตามมา
แม่มุเจ้าอยากได้เงินคือข่อยว่ามากินซอยข่อยนะ อ๋อแม่ว่าเอาน้ำดอก เอาเมียนเงินซอยเอื่อยนี่แหละ คือข่อยว่าแล้วตัวข่อยมาข่อยว่ากล้ากินน้ำมูข่อยว่าคืนห้านมันต้องฆ่ากูแน่ๆเด็กน้อยซุ่มนี่ ซุ่มผีปอบ นี่แหละอีโตดีนี่แหละอีโต หนึ่ง สอง สาม กินยากแมงแถววะ
โยกรถใหญ่
เอาวะ
ทั้งกินเหล้าฟรีทั้งได้เงิน
เอาวะ ไหนๆก็เคยเป็นกะลีพัทยามาแล้วล่ะกะลีเก้าเขาต้องกินให้มันได้
สู่ตัวเนาะเรียนนักสู่
มึงนับซอยกูเนี่ย
one two three four five เอาย่ำได้สิยก โอ้ยหลายโบกคนก็แหบคอดแหบ
มีที่ไหนเว้ย มาล่ำได้เงินพร้อมที่แตกเราก็ได้เงินเนี่ย แม่มาที่แตกซอยข่อยเนี่ย
ของหนูนิดเดียวเอาเงินลอยไป
มึงนี่น่ารักที่สุดแล้วก็จูบมึง
สาวดาวแล้วก็เฮ็ดถึงเฮ็ดดีอยู่
ขอบคุยค่ะ
ขอบคุณครับ
2 บาทแม่ก็เอาอีหละ มันมีเหลือ50 ตังค์25 ตังค์ก็ใส่ได้
เงียนไว้มัน
มึงนี่ตากูก็ไล่เถอะเนาะผ่าน
ได้ลองบ่ผู้เพ่งขอว่า
เอาก้อนสิไปนามาหลังขอบคุณก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะน้องแอดดี้ทันเดอร์นะคะเน็ตไอดอนโปแก่มหานครนะคะ โปแก่แปลว่าหยังสูแปลกูฟังนะ
ว่าอยู่นี่บ่หูจักอีหลีบ่
บ่หูจักโปแก่แปลว่าอะไร
กระเทยเถ่า
กันว่ากระเทยเถ่านะกูหูจักแต่ว่า
ช่าง
โปแก่พะนะว่า โอ้มันเป็นศัพท์ไม่ที่โปแก่
เฝ้าร่องเท่าผู้จัดการก็อยากไปแล่นไม่แล้วนี่
เอากูก็ว่าสิร้องอยู่กูอยากน้ำคนหนาเวทีแหม กูสิร้องเพลงหยังบัดนี้
สั่งบ่ขึ้นมาแต่อยู่เฮียนคน
ยังก็ เอาก็สิเรียกเจ้าหัวปีแท้
เขาว่าเรียกก็เรียกรถใหญ่
ล่างไป ล่างอีหลีบอก เอา เมื่อกองเอาค่อยมานำบ่ อยู่นี่คือจะมีแตะค่อยอ้อยต่อยนะ ทั้งหมดเลี้ยงแถวเดี๋ยวกูเลี้ยแม่งหมดทุกคนเลย จัดไปเอาค่อยมาเลี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วบัดนี้
โอ้ยอันนี้ล่ะอาจารย์วิเชียรไสยเลิศ จังสั้นละแม่ไปนั่นละแม่ข่อยบ่ร้องเพลง หีเงาติ
เงียบ
หีเงาสติบอกกูดูชัดๆเลย
เอายกบัดนี้500 บาทจากวิเชียรชัยเลิศครับผมขอบคุณด้วยนะครับ ความหักความเมตตาที่มอบให้แหล่โสตายเมื่อนี้
ป้า แม่ เจ้ากล้าหาญกับข่อยคนละ250มั้ง คือก้อนตีแม่ อุ้ยแม่จะไหนจังบ่ดีมันยอยกลูกแต่มึงกูจะตีแม่ตายนะ กูจะฆ่าแม่ตายทั้งบาทซะบ้ายกก้อนยกก้อนเนี่ย
ยกรถใหญ่ให้เจ้าคิดพ่อย่ำไปซื้อเขาซะแตก
บ่แก้วนี่บ้านขอพูด เดี๋ยวจะขอพูดหรอกเดี๋ยวขอพูด แม่ ก็น่ากินเบิดเหนียวหีแง้งแมนกับเบิ้งซอยกัน เราอาจารย์วิเชียรนี่บ่ธรรมดาได้ผู้ใดกินกับเมาหมากินหมากันนอกเนี่ย ว้ายวิเชียรไอ้วิเชียร วิเชียร วิเชียรไสยเลิศเฮ็ดเช่นกูแล้วมื้อนี้ มึงเด้อเดี๋ยวหันไปนี่กูจะยุบหัวเดาเบิ่ง
หนึ่งสองสามอึ๊บ เอาน้ำไหมยายเอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
เอ็น ไม
เอาน้ำไห่ม
ต้องน้ำหรอกดูหน้าฉันสิ
เป็นอย่าง
ยังไงฉันก็ไม่เปื่อยช่างแต่งหน้าฉันดี
จากใสสั่งทั้งหนา
จาก คุณหนึ่งธนดลหรือว่าคุณหนึ่งเรือนวิวา ตลาดหนองกรุงอำเภอน้ำพอง นะคะเปลี่ยนผีให้เป็นคน คอยบ่ได้งามได้แม่คอยกระดำหน้าปูดปูดขึ้นมาเจ้าแล้ว คุณหนึ่งยุ่ใส่ค่ะขอเสียงคุณหนึ่งหน่อยแล้วนี่เราพูดแต่งหน้าคอย เอ้าไหนๆก็เรียกร้องมาแล้วมันคืออยากแม่มึงแท้คอยมาเรียกนี่ กูก็อยู่ของกูดีๆอีห่านี่แหละท้ายชีพลงนั่นน่ะ กูก็เลยยาก ไปเรียกแมงอยู่สู้หมองสู้บ้านเอารถ เอาล้างมือลิ้นกูอักเสบ เอาค่อยมาเรียกอาจารย์นักดนตรี
วอนวัยรุ่นครับ
หูจักบ่เนาะบัดนี้
วอนวัยรุ่นครับ
อุ้ยไม่เป็นไรตัวเองเขาไม่กินน้ำ
วอนวัยรุ่นครับอาจารย์
เดี๋ยวเขาจะปวดเหี่ยว มาแม่ มาเลี้ยน้ำกันเดี๋ยวนี้ เฮ้ยฮะ แม่มูเจ้าฟังรู้เลียงบ่เพลงนี่แต่คอยร้องคอยก็ยังบ่รู้เลียง คอยรู้เลียงคำเดียว
เอาเจ้าคือลองได้ครับ ได้มองเอาคุยมาเดีย
เกิดมัวจีมาเดือดจะครบมันทา มายางนามันเกินกันเรือกเนียนจะ ตุกีตาอ้อยคือตาเกียนอ้อยเมียนกำมาเดินเกิดเจรัวเซวัยรุ่นประใจอะสมัยชอบเกเมียนมัวเตอเซจิรัวแต่คะเนียนเวียเมียนตรังเจียเวียเมียนตรังเจียปตื่นเอินคะเนียนโดนไม่เรียร้องทาไตรโอคางโยกจักรกีทาเวียเมียนเพรือสลาตามสารคามเรายำตรักเพื่อนนาแสกอยู่แสกเงาเติมตกกระป๋องกะเอาคุยมาเรียเอาคุยมาเรีย เฮ้ยเฮ้ย พร้อมกันหรือยังที่จะไปเลียทั่วประเทศ สวัสดีครับทั่วประเทศกูป่วยตายพอดี เกิดมัวจีมนุษย์จะกรอบมันทาป้าป่ายางนามันเกินกันเรื่องเมียจะท่วมเมียอาอ้อยเกิดตาเกียนอ้อยเมียนกำมาเดินเกิดจีรัวสีไปรุ่นประไซสมัยสอบไงเมียนมัวเตอไซจีรัวแต่กันเนียนเวียเมียนตรักเจอเวียเมียนตรักเจียความตื่นเอินคันเนียนโดนเวเรียรองทางสไลโอข้างยงจะกรอบมันทางปรับราดยางนามันเกิดกันเลียงเมียนจะตุ้มกีตาอ้อยก็ตาเกียนอ้อยเมียนกำมาเดินเกิดจีรัวสีวัยรุ่นประไซสมัยชอบไงเมียนมัวเตอไซจีรัวแต่คะเนียนเวียเมียนตรักเจอเวียเมียนตรักเจีย ตื่นเอินคะเนียนโดนแม่เรียรองทาไตรโอข้างโยงจักรกีทาเวียเมียนเพลือสลาตามสารคามเราเหยียบตรักเรือนดาแสกอยู่แสกเงาเติมตกกระป๋องเก่าเอาโคยมาเรียโคยมาเรีย เฮียเฮ้ย
ขึ้นบ้านใหม่ดอกไม้หอมจองแล้วนะฮะเอาคุยมาเลียเอาคุยมาเลียประมาณเดือนตุลานะฮะขึ้นบ้านใหม่นะฮะ
เฝ้าจองคิวเดี๋ยวก่อนสิเต็มเดี๋ยวก่อน